บางคนเพิ่นก็ถามหาได้พี่น้องเนาะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็อยากเห็นอยากเบิ่งเพิ่นก็คิดฮอด
โดย
แต่ว่าน้องพลอยนี่มีสองน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้องพลอยผู้หนึงนี่อยู่ทางบ้านซอกวางพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ที่จังใดอ่าบ้านซอกวางปงศพยาพอมงแล้วนี่แหละแต่ว่าน้องน้องพลอยผู้นั้นนี่อายุเพิ่นสิหลายกว่าน้องพลอยผู้นี้
โดย โดย
ชื่อแท้นี่มีชื่อแท้อยู่บ่ชื่อน้องหยัง
ชื่อแท้ก็น้องพลอยใส
น้องพลอยใส
โดย
เอาชื่อแท้น้องพลอยใสโดยกราบสบายดีเด้อน้องพลอยเด้อว้าโทษเนาะบ่ได้อ่าเข้ามาทางนี้แต่โดนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดไปโรงเรียนอยู่บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเป็นจังไดล่ะบาดนี้บ่ได้ไปบาดนี้เอ้า
เป็นหวัด <laughs> โดย
เป็นหวัด โอ้ยบ่แม่นติดโควิดแล้วบ่บัดนี้
<laughs>
<laughs> อันน้องอันดอกแก้วเพิ่นไปอยู่บ่
ไปติ
โอ
บ่ได้เห็น
้น้องดอกแก้วไปอยู่
โดย
จังไดบัดนี้น้องปองเด้น้องปองเด้บ่ได้ไปบ่โดยสบายดีล่ะ
<coughs>
โดยเนาะจังไดคือเลิกเว้นแท้มื้อนี้บ่ได้ไปเอ๊ะมีแต่คนบ่ไปโรงเรียนบาดนี้เนาะโอ้ยหรือว่าเพิ่นพักบุญที่สองบ่จัก
อืม
ฮะ
บ่จัก
บ่จักครับ
โดย
อ่าโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะบ่จักฮอดว่าเพิ่นพักหรือบ่พักบาดนี้คักนะนักเรียนเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยก็ว่าสิพากันกลับน้องเพิ่นมาลีดน้ำน้องใหม่เนาะพี่น้องโดยกับทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
<chuckles>
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเบิร์ดสุหมองสู่บอนเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย
เอ้า
น้องพลอยเพิ่นก็
เป็นหยังบัดนี้
เป็นหวัดบ่ได้ไปฮอดโรงเรียนจังไดล่ะให้ทึกเลยทางนี้บาดนี้อ่าโธ่อ่าชุมอ้ายบ่ได้เข้ามาก็มีอ่าทีมงานอ่าอื่นเพิ่นเข้ามาอยู่บ่เนาะ
บ่เห็น
อืมบ่ค่อยมีไผ
โดย
โอ้บ่เมื่อยบ่นั่งก่อนเลยไปหยังเนาะโอ้ยนั่งลงนั่งลงโอ้อ่าอ่าอ่าโธ่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเว้าแล้วก็เอาแล้วได้เนาะหึมอะหำรถ
<coughs>
<laughs> ก็อ่าพ่อแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางไหนจ้ะน้องมื้อนี้
พ่อเพิ่นไปทางนี้บ่
เออเพิ่นก็เลาะๆไปเพิ่นบ่ได้มีวันหยุดบ่เนาะ
บ่
โอ้แบบบ่มีวันหยุดเลย
โดย มื้อใดเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็หยุด
เออเออๆคืออ่าเว้าขออนุญาตนำเด้อน้องเด้อแบบทีมทีมทีมงานเพิ่นนี่มีมีหลายบ่ แบบแบบแบบคนอันอยู่อันเฮ็ดงานนำกันน่ะนะฮอดบ่สองร้อย สามร้อยคน
บ่
บ่ฮอดเนาะ
โดย เพิ่นย้ายไปเบิดแหละ
อืม โดยคือพอน้องพลอยนี่บ่าวต้ายังยังบ่เคยเห็นพี่น้อง
โดย
อ่าถ้าว่าแม่นี่เห็นแล้ว
โดย
แต่ว่ามีได้อ่าผู้เพิ่นเฮ็ดทางอยู่แถวบ้านอ้ายแหละซึ่งแถวบ้านพีนน่ะลืมคึมค่ำลืมคึมค่ำอยู่เนาะจกทางกำลังลาดยุ่มลาดยางอยู่ก็มีแต่ว่าบ่บ่ฮู้พ่อน้องเพิ่นซื่อ
หน้าก็อยากคือเรานี่แหละ
หน้าคือกับเจ้าบ่เออเป็นคนตัวสูงอยู่บ่ตัวสูงตัวใหญ่บ่
โดย เพิ่น โดย เพิ่นขับรถดาม
เออ โอ้เพิ่นเป็นคนขับรถด้ามรถจกนี่
โดย
เออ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 แสดงว่าน้องพลอยได้แนวพ่อพุ่น
โดย
เออ
คือพ่อเบิดทั้งอ้าย
อ่า เออทั้งอ้ายทั้งเจ้าคือพ่อ
โดย
เอ้าเราบ่ได้แนวแม่จะคนบาดนี่ <laughs> คือได้แนวแม่ถ้าว่าเป็นผู้หญิงซื่อเนาะ
โดย
<laughs> อ่าคือว่าอ่อนแหละพี่น้องเอ้ยก็อ่าเงินดำเงินเดือนก็บ่พอสิได้แบบว่าได้หลายน้องพลอยเพิ่นน่ะเนาะก็เคยคิดท้ออยู่เนาะน้องเนาะ
โดย โดย
อืมเคยคิดท้อว่าอยากไปไทยไปหยังอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่เอื้ออำนวยแน่เนาะ
โดย
อืมคือว่าสิเมื่อบ้านน่ะเมื่อแล้วบ่ยังบ่ได้เมื่อครับ
โดย เงินบ่มี
อ่าแนวนี้แหละพี่น้องเฮาเฮ็ดอ่างานนำบริษัทเนาะถ้าเพิ่นพักเพิ่นให้หยุดเฮาก็จังได้หยุดเพิ่นให้ไปเฮาจังได้ไป
โดย
อ่าบ่แม่นว่าเออสิตามใจเฮาปานใดเด้เนาะ
โดย
อ่าๆๆๆก็คือเว้านั่นแหละเพิ่นก็บ่อนลิ้นบ่อนหัวเพิ่นก็คือเฮือนน้องไหมเฮือนน้องดอกแก้วพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่สะออนหมู่อยู่บ่หมู่หมู่ได้เฮือนได้หยัง
โดย
นี่นี่สะออนอยู่บ่
โดย
เจ้าก็เก็บเงินหาซื้อดินอยู่ทั้งพี่แหละลึงทั้งพี่แหละก็ได้
หือ เก็บก็บ่ได้คือเก่า
<laughs> บ่ได้คือเก่า
มีแต่รายชื่อ
มีแต่รายซื้อ
โดย
<laughs> ซื้อหยังหลายแท้
ซื้อของอยู่ของกิน
โอ้ยซื้อของอยู่ของกินคือบ่เห็นใหญ่จักเทื่อ
<laughs>
<laughs> อ่าได้ได้ไปลิ้นน้ำหมู่อยู่บ่บุญที่สองสิมาฮอดนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ได้นี่
ยังบ่จักว่าสิได้ไปบ่
จากก็เคยไปอยู่บ่เนาะเคยไปบ่
เคยไป พ่อพาไป
โอ
บุญวัน้ชาติเซโน
อาๆๆๆก็บ้านบ้านอ้ายกับเซโนก็บ่ไกลกันปานใดแถวนั้นแหละอ่านี่แหละเพิ่นจังว่าจั่งใดอ่าคือเราเฮ็ดเวียกนำนำบริษัทนี่มันมันมันหาเวลาแบบยากเนาะน้องเนาะอ่ามันหาเวลายากพี่น้องอ่าบางคนก็มันมันเลือกเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือคือซุมเจ้าเฮ็ดงานในบริษัทนี่ฮอดบ่ห้าปีหกปี
บ่จักเดะ
บ่บ่จักซ้ำเจ้านะ
โดย
เออ
ได้ยินพ่อว่าประมาณสี่ปี
สี่ปีอ๋อพี่น้องเนาะอ่าสี่ปีแต่ว่าโอ้ได้เฮ็ดนำเพิ่นนี่ก็ดีได้น้องเอ้ยเพื่อสิได้เข้า
โดย
เออเพื่อสิได้เข้าเพื่อสิได้อยู่บ้านเฮาบัดแฮ่งหางานยากอยู่คุมื้อนี้คือยังดีเท่าว่าข้าวน้ำจำปาเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเนาะน้องเนาะอ่าขึ้นอยู่นำเพิ่นเบิดอ่าขึ้นอยู่นำเพิ่นเบิด
โดย
บัดอ่าไปโรงเรียนฮู้แล้วบ่ผลนั้นคะแนนนั้นได้ที่หยัง
ยัง
ยังบ่ฮู้อยู่
โดยเพิ่นยังบ่ได้บอก
ถามเทื่อใดก็ยังบ่ฮู้อยู่คะแนนนี่โอ้
เพิ่นยังบ่ได้บอก
เดี๋ยวว่าได้ที่โยยหมู่เพิ่นจนบ่จดเจี้ยบ่จักเนี่ย
<laughs>
<laughs> กะกะเฮียนกะแบบว่าจังใดกะรู้สึกว่าตัวเองเก่งวิชาหยังเอ้า
ภาษาลาว
ภาษาลาว
โดย
ภาษาลาวถือว่าอ่านอ่านแตกหรือว่าอ่านได้ทุกอย่างเนาะภาษาลาวเนาะถือว่าเก่งเก่งอยู่เลขได้ได้บ่
โดย บ่ได้ปานใด
บ่ได้ปานใดเลขอ่าอังกฤษได้อังกฤษได้
โดย อังกฤษก็พอได้หน่อยหนึ่ง
อืมพอได้อยู่เล็กน้อย
โดย บ่ได้บ่ได้ก็ไปก่ายเอานำหมู่
เอ่ อ อย่างเช่นสบายดีอ่าภาษาอังกฤษเว้าได้เนาะอ่า
จื่อได้บ่พอหลายโต
บ่พอหลายตัวอย่างอย่างเช่นแบบคือสมมุติว่าเฮาอาจารย์ย่างเข้ามาห้องนี่เฮาต้องสบายดีแบบอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษบ่
โดย จื่อบ่ได้บ่ปานใดโดยบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อ
เอ่อจื่อบ่ได้ เอออ่าๆๆเพราะว่ามันต้องเรียนเว้าได้บาดบัดนี้จื่อมาแล้วมามามาบอกอ้ายหน่อยเด้อ
โดย
อ่ามาเรียนสนทนากับอ้ายก็ได้อ่าถ้าเจ้าเป็นเนาะแล้วก็บอกอ้ายเออเว้านั่นนั่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นผู้เว้านำดอกพอเป็นนำก็มันอ่าถ้าเป็นภาษานี่ง่ายเด้อ่าสื่อสารเพราะว่าคนอยู่ทางต่างประเทศเนาะคนอยู่ทางสหรัฐอเมริกาทางฝรั่งอยู่ไสต่างๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อาจสิอ่าจังใดสื่อสารกันได้ดีเพราะว่าหลายเด้เพิ่นมาเที่ยวมาชมทางฝั่งลาวเนาะน้องเนาะเคยเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นบางคนก็อ่าขี่รถจักรใหญ่ๆนะพี่น้องบางคนก็ขี่รถถีบ
โดย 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 อืม
จักรยานปั่นไปเพิ่นบ่ย้านเนาะยอมรับว่าเพิ่นบ่ย้าน
โดย
คำใส่นอนหั่นนะเบิ่งนี่ว่า
เคยเห็นอยู่
อ่าเคยเห็นอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็นับนับหนึ่งฮอดสิบได้อันได้ได้อยู่บ่อ่าเป็นภาษาอังกฤษบ่ได้ครับอืม
โดย บ่เก่งปานใดภาษาอังกฤษโดย
บ่เก่งปานใด อ่าแต่ว่าถ้าภาษาลาวนี่พอได้อยู่เนาะอ่าภาษาลาวอ่าเบิ่งจะสิถามเบิ่งอ่าคือพยัญชนะอ่าพยัญชนะมีจักโตจื่อได้บ่
โดย อืม
บ่ได้ครับ
ลืม
ลืม
โดยเป็นหวัดแล้วบ่ได้ไปหลายมื้อ
อ่าบ่ได้ค่อยไปครับเนาะ
โดย บ่ได้ไปตั้งแต่พวกอ้ายยังบ่ได้มา
อ่า เอาต้องเผาอ่ากินยาแล้วก็เผาสากแบตไว้ไว้เด้บ่ทันหมู่เด้บ่แม่นนอนดึกบ่บ่ได้นอนดึกครับ
โดย อืม โดย
อ่ายันว่านอนดึกบ่ต้าก็มาตั้งแต่ผู้แหละพ่อน้องเพิ่นอ่าช่วงอ่าถ่ายน้องเพิ่นอยู่เฮือนนั่นเนาะเท่าที่จื่อได้พี่น้องเอ้ยลงมาหาน้องแตงเพิ่นยังบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ
โดย
แต่ได้กินข้าวใหม่นำหมู่อยู่บ่
ได้กิน
ได้กินอยู่อืมอ่ากิโลนึงได้น้องข้าวใหม่
โดย บ่จักเดะ
บ่จัก
โดย
เพราะว่าส่วนหลายก็ทางหัวหน้าเพิ่นเอามาให้รถเนาะ
โดย
โอ้อ่าๆๆคืออ่าน้องดอกแก้วเพิ่นนี่อาจอาจสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่เก่านี่จำเพิ่นมานี่เพิ่นก็มาลิ้นนำกันแล้วเนาะเอ
โดย โดย
ออ่าๆๆ รถอาถีบอ่าไฟฟ้านี่ก็ยังใช้ได้ปกติเนาะน้องเนาะอืมนี่แหละสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ซุมบ่าวบ่ได้เข้ามาโดนก็ถามหาอยู่บ่
โดย
ถามหาอยู่เนาะ
โดย
ยันว่าเอ้ยบ่อยากให้เข้ามาแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยถ้าเข้ามาเนาะถ้าเห็นก็ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็อ่าบางคนเพิ่นก็ถามหาได้พี่น้องเนาะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็อยากเห็นอยากเบิ่งเพิ่นก็คิดฮอด
โดย
แต่ว่าน้องพลอยนี่มีสองน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้องพลอยผู้หนึงนี่อยู่ทางบ้านซอกวางพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ที่จังใดอ่าบ้านซอกวางปงศพยาพอมงแล้วนี่แหละแต่ว่าน้องน้องพลอยผู้นั้นนี่อายุเพิ่นสิหลายกว่าน้องพลอยผู้นี้
โดย โดย
ชื่อแท้นี่มีชื่อแท้อยู่บ่ชื่อน้องหยัง
ชื่อแท้ก็น้องพลอยใส
น้องพลอยใส
โดย
เอาชื่อแท้น้องพลอยใส
โดย
อ่าแต่ว่านั่นบ่าวต้าก็มักเอิ้นน้องพลอยคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพราะว่ามี เอฟ ซี ว่าบ่าวต้าขอเฟซน้องพลอยให้แน่ ไลน์น้องพลอยให้แน่เบอร์โทรน้องพลอยให้แน่เนาะบ่าวต้าก็ขออนุญาตนำเนาะพี่น้องบ่าวต้าก็บ่ได้ขอไว้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีโอกาสได้ไปก็
<laughs> โทรศัพท์ตายแหละ
อืมสิขอให้แต่ว่าน้องพลอยผู้นี้นี่โทรศัพท์มันตายแล้ว
โดย
เออเนาะเพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่ได้ลิ้นแล้วบัดนี้ดีแล้วจังบ่ได้นอนดึกถ้าว่ามีโทรศัพท์บ่ได้ติดเกมบ่
หือ หลิ้นก็เอาโทรศัพท์เพิ่น
เอออย่าสิไปติดเกมติดอ่านี่หลายเด้
อืม
ถ้าว่าลิ้นก็เฮ็ดอ่าจังใดเฮ็ดคลิปลง YouTube โลดจังได้เงินอืมกล้ากล้าเฮ็ดอยู่บ่ YouTube นี่เป็นจังใด
เฮ็ดบ่เป็น
เอ้าเนาะมันมีคนตั้งให้มีคนสอนสั่งเรียบร้อยอยู่มื้อนี้แต่ว่าใจมักใหญ่จักหน่อยก็ศึกษาเบิ่งแหละน้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าบ่าวต้าก็บ่จักความสิแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าน้องสาวก็คือกันเด้อ่าลื่นเจ้าหน่อยเดียวนึงนั่นก็
โดย
เขียวอ้ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยากอ่าเฮ็ด YouTube อยู่นั่นก็ได้ยังบ่มีเวลาอ่าจังใดได้ไปตั้งไปหยังแบบอ่านี่เพิ่นพี่น้องก็มีแต่สิก่อนสินี่ก็เอาเข้ากล้องเข้าหยังนำหั้นแหละเนาะอ่าต้องเป็นเว้าเป็นว่าแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าเฮ็ดแต่บิดก็บ่แม่นสิว่าสิเว้าเก่งเว้าเรียนไหลเอาได้
โดย
เอฟ ซี เพิ่นยังเว้าอ่าจังใดเว้าไวตะกี้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเว้าบ่เรียนบ่ไหลนั่นแหละพี่น้องเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อทางน้องเองก็ได้มีแต่ว่าเรื่องลงร่ำโรงเรียนนี่ก็บ่อยากให้ขาดดุได้เด้อ
โดย โดย
อ่าจักหน่อยคะแนนหายเด้
โดย
อ่าคะแนนเบิดเฮ็ดจังใดบัดอ่า น้องอันน้องน้องน้องปองนี่เพิ่นเพิ่นอันลงอยู่แล้วคนคนละหมองกับชุมเจ้ากับน้อง
โดย
ดอกแก้วเนาะ
โดย
เออเพราะว่าบอนน้องปองลงนี่ยังยังยังบ่ฮอดมบ่
โดย
โอ้ฮอดแต่ห้องปห้า
เพิ่นห้องปห้าโดย
เอ ออ่าๆฮอดแต่ห้องปห้าเพิ่นว่าอ้ายเนาะอ่าๆพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนน้องเพิ่นดอก
อืม
อ่าเห็นแล้วก็เอ้าเนาะอ่าถ่ายคลิปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นก่อน
โดย
อ่ามื้อนี้แม่อยู่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะอืมอ่าคำทำนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าอันทั้งคนงานบ่นี่เนาะ
โดย โดย
โอ้มื้อนี้ฮู้อยู่บ่ว่าสิได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
บ่จัก
บ่จักช้ำ
โดย
อืมสีมือที่แม่เฮ็ดนี่น้องว่าตัวใดแซ่บ
ลาบซี้น
ลาบ
โดย
ลาบนี่แซ่บเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าอยากมีโอกาสเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะซื้อซีดมาให้เพิ่นลาบแต่ว่าลาบก็ถ้าว่ามันต้องลาบอยู่บนพุ่นได้จังเครื่องจังครบเนาะอ่าแกงแกงหน่อไม้เด้เป็นจังไดแซ่บบ่
โดย แซ่บคือกัน
แซ่บคือกันอยู่เนาะแกงหน่อไม้ก็ได้
โดยส่วนหลายเพิ่นมักตำ
เอาเป็นประเภทตำประเภทลาบนี่สุดยอดเลย
โดย
อ่าทำแจ่วพริกนี่บ่แซ่บแม่นบ่
แซ่บคือกัน
แซ่บคือกัน <laughs> ก็เดี๋ยวว่าถ้าแจ่วพริกนี่บ่แซ่บนะเนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งมีเงินเท่าใดเด้น้องพลอยไปโรงเรียนนี่เนาะให้พันหนึ่งสิจุบหยังอยู่บ่น้องพลอยนี่
ขนมอม
ขนมอม
โดย
บ่กินค่ะบ่กินเป็นหวัดเนาะอ่ะบ่ตาก็สิให้อ่าจักชาวพัดเนาะพี่น้อง
โดย
โดยน้องหละเนาะ
ขอบใจ
โดยโดยโดยก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยอ่าก็สำน้องสำนุงผู้หนึงเพิ่นก็ได้ก็อยากทำอยากเฮียนทางน้องดอกแก้วเองก็ได้จนให้ตอนนั้นเนาะพี่น้องมาเห็นเพิ่นแต่บิดน้องพลอยก็เป็นหมู่กันมานั่งเมาะๆแมะๆอยู่พี่น้องเอ้ยจักหน่อยย่านแต่บัดจุเพิ่นใหญ่นี่แหละจักหน่อยสิอายแล้วบัดเนาะสิบ่อยากถ่ายคุมถ่ายคลิปจักหน่อยเห็นก็จะอยากปบบ่จักสิปบซุมบ่าวอยู่บ่นี่
บ่
บ่ปบเนาะ
โดย
<laughs> เออย่านว่านี่แหละเนาะอ่าใหญ่มาโลดอุ้ยว่าอ้ายนี่มาแล้วว่าเนาะอีตานี่มาแล้วว่าอุ้ยปบปบ <laughs> โอ้ยอ่าบ่าวกลับไปเด้อชะเด้อมันค่ำแล้วอ้าเนาะสบายดี
โดย สบายด
จังใดก็กินยาใช่นะเด้อ
ี โดย
อ่าแม่ฮู้อยู่บ่
รู้
ฮู้อยู่เนาะอ่าเอารักษาสุขภาพแน่
โดย โดย
โดยอ่าพี่น้องเว้าไปเว้ามากะจนค่ำแล้วบ่าวเวียดเอ้ยไปไปไปบ่าวเวียดฮ่าโธ่มานำกันสามคนพี่น้องบ่าวเวียดบ่าวบุญเผยมื้อนี้บ่าวแสนก็ไปกับสาวคิงคำมื้อนี้บ่าวเผยเพิ่นว่าอย่างใดก็อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจบ่าวต้าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย